เดือนเริ่มเป็นองค์ประกอบสำคัญ
อืม
เช่นเดียวกัน เราก็เลย
ครับ
ใช้ซีนเหล่านี้มาผสมผสานกัน เราก็เชื่อว่าผู้บริโภคเนี่ยน่าจะชอบแล้วก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอครับ
ครับน่าจะเข้าถึงเยอะเนาะแล้วก็คุณจอห์นวูดนี่ก็เล่นเหมือนจอห์นวิกเหลือเกินนะฮะต้องถามพี่โอบ้างกับการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้เราเรียกว่าพี่โอถ่ายโฆษณามาเยอะมากๆแล้วแต่ว่าพอมานี้คอนเซ็ปต์น่าสนใจมากๆแล้วก็การได้ร่วมงานกับหลายๆคนรวมถึงจอห์นวูดด้วยเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เป็นบรรยากาศกองเหมือนอยู่ฮอลลีวูดเลยฮะ ตอนถ่ายก็ผมรู้สึกว่าผมเริ่ม go inter แล้วฮะพี่เพราะว่า จอห์นวุ้นก็มาใครก็มาจริง ๆ มีหนักกว่าจอห์นวุ้นอีกนะฮะในโฆษณาเรามีพี่มาร์คมาด้วยฮะ
ยังไงอะ โอ้ใช่
ใช่ฮะ ก็ผมก็รู้สึก go inter มากแล้วก็พี่จอห์นวุ้นเราก็น่ารักมากครับ ก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่ารักมาก แล้วก็ผมว่ามัน ทำให้ ลูกค้าของคนที่จะขายรถมือสองอะไรเงี้ยครับก็
อืม
ให้เข้าถึงมากขึ้นด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่มันตรงประเด็นด้วยครับ
ครับพี่โอครับวันนี้เรามีงานแถลงข่าวซึ่งถือว่าเป็นการแถลงข่าวที่ค่อนข้างเช้ามาก
ครับ
ก็คือห้างเปิดเนี่ย